ว่ากันว่าศาสนานั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์โลกมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับคุณผู้ฟัง แต่ละยุคแต่ละสมัยเราล้วนต้องการหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ต้องการสิ่งที่จะใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ และต้องการสถานที่ที่เป็นดังศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่มีความศรัทธาในแบบเดียวกัน เมื่อมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว นั่นจึงทำให้เกิดการจาริกแสวงบุญต่างๆ เกิดขึ้นทั่วโลกครับ ในหลายๆศาสนา กลุ่มความเชื่อหรือลัทธิต่างๆ ก็มีสถานที่แสวงบุญที่ต้องไปให้ได้อยู่มากมายครับ ในหลายๆแห่งนั้นยังถือว่าเป็นที่เที่ยวยอดนิยมด้วย สถานที่แสวงบุญแดนศักดิ์สิทธิ์ยุคโบราณจากรอบโลก อะโครโพลิส กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ กรุงเอเธนส์ในอดีตกาลนั้น เป็นดังดินแดนแห่งตำนานที่เชื่อมโยงระหว่างเทพเจ้า และมนุษย์เข้าด้วยกันอย่างเหนียวแน่น และมีอายุอานามที่เก่าแก่มากครับ นับย้อนไปได้ก่อนคริสตศักราชถึงประมาณ 400 ปี การที่ซากโบราณสถานที่ยังสามารถคงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนั้น เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มาก และมันยังเป็นหลักฐานการตั้งรกรากของมนุษย์ในยุคโบราณที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยนะครับ คำว่าอะโครโพลิสนั้นมีความหมายว่าปราการบนภูเขาสูง อันที่จริงอะโครโพลิสนั้นมีอยู่มากมายหลายแห่งในกรีซ แต่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเห็นจะเป็นอะโครโพลิสแห่งเอเธนส์ อันเป็นที่ตั้งของวิหารพาเทนอนอันโด่งดังนั่นเอง ในสมัยกรีกโบราณนั้น ที่นี่เป็นดั่งศูนย์กลางรากฐานของอารยธรรมในแถบยุโรปเลยก็ว่าได้ ผู้คนจากทุกสารทิศต่างพากันมุ่งหน้ามายังวิหารนี้ เพื่อมาบูชาเทพีอธินาเทพีแห่งปัญญาและสงคราม วิหารพาเทนอนนั้นสร้างจากหินอ่อนทั้งหลัง จึงทำให้คงทน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้อีกหลายยุค เคยถูกดัดแปลงให้เป็นทั้งโบสถ์หรือสุเหร่าและแต่ว่าในสมัยนั้นกรีกตกเป็นเมืองขึ้นของใคร กระทั่งเคยถูกใช้เป็นที่เก็บอาวุธ ค่ายทหารในช่วงสงครามโลกด้วย ได้รับการบูรณะซ่อมแซมถึง 3 ครั้งด้วยกัน และได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก ในปีค.ศ. 1987 เยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มนครศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีความสำคัญข้องเกี่ยวถึง 3 ศาสนา ได้แก่ศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม อดีตเป็นเมืองศูนย์กลางทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม ภายในเมืองมีพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่หลายแห่งมาก เมืองนี้ถูกก่อสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 9 ก่อนคริสตกาล กลายเป็นศูนย์กลางการปกครองของศาสนายูดาห์ และมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆมากมายเกิดขึ้นในเมืองนี้ เช่นพระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนที่นี่ พระนบีมุฮัมมัดเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ที่นี่ ถูกปกครองโดยอาณาจักรโรมัน ถูกปกครองโดยชาวมุสลิม และเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายทำให้ที่นี่กลายเป็นที่ที่หลอมรวมผู้คนต่างเชื้อชาติ ต่างความเชื่อเข้าด้วยกัน กลาสตันเบอรีทอร์ประเทศอังกฤษ กลาสตันเบอรีทอร์เป็นชื่อของเนินเขาในเมืองกลาสตันเบอรีซึ่งเป็นที่ตั้งของหอคอยสู่สวงสวรรค์เซนต์มิเชล สร้างขึ้นช่วงกลางทศวรรษ 400 ตามตำนานเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และอวาลอน หรือดินแดนสวรรค์ตามตำนานกษัตริย์อาเธอร์ ทุกวันนี้ที่ประเทศอังกฤษยังมีจัดทัวร์แสวงบุญไปยังกลาสตันเบอรีทอร์และสโตนเฮนจ์เพื่อรับพลังโบราณจากสถานที่โบราณเหล่านี้ด้วย คุโมโนะโคโดะประเทศญี่ปุ่น คุโมโนะโคโดะนั้น ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าแถบนี้เป็นดินแดนสิงสถิตของเทพเจ้าครับ โดยเป็นเส้นทางแสวงบุญที่ครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดในญี่ปุ่น ในสมัยเฮอันคือช่วง 794 ถึง 1185 สมัยนั้นราชสำนักต้องใช้เวลาเดินทาง 30-40 วันครับ จากเมืองหลวงเก่าเกียวโตเพื่อมาค้นหาสถานที่ที่เป็นดังสวรรค์บนพื้นพิภพ แล้วก็ได้พบกับที่แห่งนี้ จึงได้ทำการสร้างคุมาโนะซันซังศาลเจ้าใหญ่3แห่งณบริเวณนี้ ลุมพินีวันประเทศเนปาล สถานที่สำคัญของพุทธศาสนิกชน ที่นี่เป็นสถานที่ที่ประสูติของพระพุทธเจ้า แต่เดิมนั้นลุมพินีวันเป็นพระราชอุทยานที่กษัตริย์และชาวเมืองใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระเจ้าอโศกมหาราชได้เสด็จนมัสการพุทธสังเวชนียสถานทั่วทั้งชมพูทวีป รวมถึงที่ลุมพินีวันด้วย ซึ่งนับว่าที่นี่เป็นสังเวชนียสถานเพียงแห่งเดียวที่อยู่นอกประเทศอินเดีย ลุมพินีวันได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลก เมื่อพ.ศ. 2540 ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธบนพื้นที่กว่า 6,000 ไร่ แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับปลูกป่า และสร้างวัดพุทธนานาชาติจากทั่วโลกกว่า 41 ประเทศ โดยโบราณสถานลุมพินีวันตั้งอยู่ทางด้านใต้ มีวัดไทยและวัดพุทธทั่วโลกไปสร้างอยู่จำนวนมาก เพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาสักการะแสวงบุญ ฮาเกียโซเฟียอิสตันบูลประเทศตุรกี ฮาเกียโซเฟียอีกหนึ่งศาสนสถานที่มีความสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์โลก สร้างในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช เพื่อใช้เป็นโบสถ์ของคริสตศาสนา นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ในปีค.ศ. 360 นับเป็นโบสถ์ที่สำคัญที่สุดของจักรพรรดิไบเซนไทน์ แต่หลังจากนั้นในปีค.ศ.
2453 ที่นี่ก็ถูกครอบครองโดยชาวออตโตมันเติร์กและเปลี่ยนให้เป็นสุเหร่าหลักของอิสตันบูล โดยสรุปแล้วที่นี่เคยเป็นโบสถ์มานานนับพันปี และเป็นสุเหร่าอีกประมาณ 500 ปีครับ ปัจจุบันฮาเกียโซเฟีย กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวต่างๆของตุรกี แต่โบสถ์ทรงโดมขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ ยังคงความสำคัญในฐานะ อนุสรณ์สถานที่สะท้อนถึงแรงศรัทธาของชาวคริสต์และอิสลามเช่นเดิม มักกะหรือเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศซาอุดิอาระเบีย มักกะนครศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม อันเป็นที่ตั้งของกะบะอาคารทรงลูกบาศก์ที่ตั้งอยู่ณศูนย์กลาง ซึ่งตามคัมภีร์อัลกุรอานระบุว่ากะบะได้ถูกสร้างขึ้นโดยนบีอิบราฮิมและอิสมาอิลบุตรชายของท่านตามคำบัญชาของอัลเลาะห์เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการเคารพสักการะพระองค์ จากนั้นที่นี่จึงเป็นศูนย์กลางที่ชาวมุสลิมทั่วโลกจะเดินทางมาร่วมพิธีฮัจญ์กันสักครั้งหนึ่งในชีวิต สำหรับมุสลิมทุกคนที่มีความพร้อมทางด้านสุขภาพ ทรัพย์สินและมีความปลอดภัย ตลอดการเดินทาง พิธีฮัจญ์จะใช้เวลาทั้งหมด 5 วัน โดยในแต่ละปีจะมีผู้แสวงบุญชาวมุสลิมเดินทางเข้ามาร่วมประมาณ 3 ล้านคน วัดทักซัง เมืองพาโร ประเทศภูฏาน ทักซังวัดศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของภูฏาน สำหรับชาวไทยมักจะเรียกที่นี่อีกชื่อว่า วัดถ้ำเสือครับ ตามความหมายในภาษาภูฏาน ทักซังแปลว่ารังเสือครับ ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า กุรุรินโปเซ ผู้นำศาสนาพุทธ วัชรยานเข้ามายังภูฏาน ทรงขี่นางเสือเหาะมา แล้วเข้าบำเพ็ญสมาธิอยู่ในถ้ำรังเสือนานถึง 3 เดือน แล้วจึงสำแดงกายสะกดภูตผีปีศาจร้าย และออกเทศนาสั่งสอนผู้คนในหุบเขาพาโรจนหันมายอมรับนับถือพุทธศาสนา การเดินทางขึ้นเขาทักซังนั้น แม้ระยะทางจะไม่ไกลไปกลับใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมง แต่ด้วยความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง 3,000 เมตร อากาศจึงเบาบาง นับเป็นการพิสูจน์ศรัทธาของผู้แสวงบุญอยู่ไม่น้อย ชาวภูฏานบางคนไม่ได้แสวงบุญด้วยการเดินธรรมดา แต่จาริกด้วยการกราบอัสดางประดิษฐ์ตามแบบวัชรยาน คือเดิน3ก้าวแล้วก้มลงกราบโดยนอนราบกับพื้น เป็นการใช้ความเพียรอย่างยิ่งยวด เกาะสเกลิกไมเคิล หมู่เกาะสเกลิกประเทศไอร์แลนด์ เกาะแห่งนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทางด้านศาสนาคริสต์ เป็นชุมชนเล็กๆ และสถานประกอบพิธีกรรมทางศาสนามาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 6 ซึ่งการเดินทางไปนั้น ต้องเดินขึ้นบันไดหินจำนวน 670 ขั้น ปัจจุบันที่นี่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้ว แต่ก็ยังสามารถเดินทางมาสัมผัสกับอารยธรรมโบราณที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณอยู่ เกาะนี้เปิดให้เข้าได้เฉพาะเดือนเมษายนถึงกันยายนเท่านั้น เกาะนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 1996 นครรัฐวาติกัน กรุงโรมประเทศอิตาลี วาติกันนครแห่งคริสตศาสนา ที่แม้จะมีพื้นที่เพียง 0.44 ตารางกิโลเมตร แต่ก็เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะและสถาปัตยกรรมทรงคุณค่ามากมาย และยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปา ประมุขสูงสุดของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกด้วย สิ่งปลูกสร้างที่โดดเด่นที่สุดในนครแห่งนี้ ก็คือ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ มหาวิหารแห่งนี้สร้างทับวิหารหลังเดิม ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นที่ฝังพระศพของนักบุญปีเตอร์ สาวกคนสำคัญของพระเยซู รวมถึงศพของพระสันตะปาปาองค์ต่อๆมา ก็ฝังไว้ที่นี่ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีโบสถ์ซิสติน สถานที่คัดเลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่ และพิพิธภัณฑ์วาติกัน ที่เก็บรวบรวมศิลปะสำคัญทางคริสตศาสนาตั้งแต่โบราณอีกด้วย